ค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง บัดรองทรง ทาแป้งก่อนเด้อค่ะ มันจังตัดง่าย คันเฮาบ่ทาแป้งมันบ่ลื่นพี่น้อง เฮาทาเพื่อหยัง เพื่อให้มันลื่น ถ้าลื่นมันสิตัดง่ายค่ะ ทีนี้มา หนูสิบ่ใส่ตัวรองให้เบิ่งเด้อ สิขึ้นหวีแบบง่ายๆ ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ ตั้งตรงเลยค่ะ แนบเลยค่ะ บ่ต้องยกเด้อ ขั้นแรกบ่ต้องยกค่ะ นี่ แนบ 90 องศาค่ะ นี่เห็นมาแบบนี้ ครั้งที่สองก็แนบคือกันพี่น้อง นี่เนาะ แนบไว้ค่ะพี่น้อง แนบไว้ แต่ว่าอย่าให้ตกหวีเด้อ บาดมาฮอดนี่ ยก 90 องศาพี่น้อง เอาปลายออกนิดนึง เห็นบ่ หม่องนี้บาดแนบค่ะพี่น้อง แนบ แต่ว่าเอียงหวีออกนิดนึง เอียงหวีออก 45 องศา เอาสันมานี่แนบพี่น้อง เอานี่เอียงออก นี่ค่ะ มาฮอดหม่องนี้ ยก 180 องศาพี่น้อง นี่ยกนี่ 180 องศา นี่ค่ะ นี่ อันนี้ยกน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยกน้อยหนึ่ง 45 องศา นี่ค่ะ นี่ เอียง 45 องศาในหวีมาฮอดหม่องนี้ มาฮอดหม่องนี้แบบนี้พี่น้องมา นี่เห็นบ่ สิเหลือหม่องนี้ คันเหลือหม่องนี้ คันเฮาเก็บบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิใส่เบอร์ 1 เข้าไปเด้อค่ะ ช่วงนี้ สำหรับคนบ่เก่งนะ คันคนบ่เก่งใส่เบอร์ 1 เข้าไปเลยค่ะ นี่ แนบเลยพี่น้อง แนบเลยค่ะ นี่ คันเฮาเรียนรู้ใหม่เนาะ เฮาใส่เบอร์ 1 เลยพี่น้อง นี่แนบเลย สะบัดเลยค่ะ นี่ นี่สำหรับคนบ่เก่งเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือหนูใส่เบอร์ 1 ให้เบิ่งเด้อนี่ นี่ใส่เบอร์ 1 ให้เบิ่ง มันง่ายบ่บาดพี่น้อง ง่ายเนาะ บาดเห็นบ่คะ นี่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งฝั่งนี้เด้อบาดพี่น้องเด้อ นี่ก่อนตัด ก่อนตัดมันเป็นแบบนี้เนาะ หนูสิพยายามเฮ็ดให้ง่ายให้เบิ่งค่ะ หนูก็บอกว่าเน้นแป้งเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งไถง่าย เห็นบ่นี่ค่ะ นี่ ทาแป้งซะก่อนค่ะ มาฮอดตรงนี้เด้อพี่น้องบาดนี่ หวีตั้งตรงเลยค่ะ ตั้งตรงเลย 90 องศา นี่ อย่าฟ้าวยกเด้อค่ะพี่น้อง แนบซะก่อน เพราะว่าเฮาตีนนี่ค่ะ นี่ นี่ ตั้งตรงแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ แนบเลยค่ะ นี่แนบซะก่อน อย่าฟ้าวยกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาต้องการเอาส่วนนี้
ผักตั้ง
ค่ะ
ด้วย
ครับ นี่ไปแบบ บาดมาฮอดหม่องนี้พี่น้อง บาด เอานะจ้า หันมาทางนี้เลยลูก มาฮอดหม่องนี้ยกพี่น้อง บาดเห็นบ่ นี่ ยก 360 องศาหรือ 180 องศาพี่น้อง นี่ ยก 180 องศานี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ต้องยกได้นี่ นี่เอียงแบตเตอเลียนออกค่ะ 45 องศา เพราะว่ามุมนี้เฮาสิเอียงออกจักหน่อยค่ะ มาถึงหม่องนี้ยกบัด180 องศาพี่น้อง นี่ค่ะ แนบเลยค่ะ สำหรับตัวนี้คันคนบ่เก่งใส่เบอร์ 1พี่น้องบัด นี่หนูสิใส่เบอร์ 1เด้อ สำหรับคนบ่เก่งค่ะ เผื่อมันตกเนาะ นี่ค่ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ เบอร์ 1เลยค่ะ นี่ไถเลยค่ะ เห็นบ่ แนบเลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันสิมีขนอ่อนอยู่หม่องนี้ เฮาเอียงแบตเตอเลียนใส่พี่น้อง เห็นบ่คะ เอียงใส่เลยค่ะ นี่เห็นบ่คะ นี่ค่ะ นี่แค่นี้แหละเนาะพี่น้อง แค่นี้ก็แล้วละค่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่แค่นี้ บ่มีหยังมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งข้างหลังเด้อบัดค่ะ นี่ข้างหลังก่อนตัดเป็นแบบนี้ ข้างหลังเนาะพี่น้องมันเป็นแบบนี้บัด หวีนี่ตั้งตรงแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ตั้งตรง 90 องศาค่ะ แนบเลยค่ะ นี่ขึ้นไป แต่ว่าปลายนี่เอียงออกมาหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ คันเฮาขึ้นสูงนี่ เฮาอย่าฟ้าวยกเด้อพี่น้องเด้อ แนบไปก่อนค่ะ แนบไปก่อน แต่ว่าเฮาอย่าให้ตกหวีเด้ นี่ค่ะ นี่คือกรณีอย่าตกหวี บัดมันสิเหลือส่วนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในเมื่อเหลือส่วนนี้บัดบางครั้งเด็กน้อยอ่ะ มันอาจสิบ่ เขาอาจสิบ่นิ่งคือผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเฮาใส่เบอร์ 1พี่น้อง สิเบิ่งเด้อนี่ค่ะ สะบัดเลยค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ เฮาใส่เบอร์ 1แล้วบ่มีคำว่าแหว่งพี่น้อง นี่ค่ะ นี่บ่มีคำว่าแหว่ง เห็นบ่พี่น้องนี่ มันเริ่มกลืนแล้วนี่นั่น เห็นบ่ ค่ะ นี่เนาะพี่น้อง มันเริ่มกลืนแล้วเนาะ เฮาสิฟ้าวนิดนึง เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ ความทนเพิ่นบ่ใหญ่คือผู้ใหญ่เฮาดอก ตามประสาเพิ่นล่ะ เด็กน้อยนะ นี่ค่ะ มันสิอยู่ระหว่างนี้เนาะ ค่ะ ข้างหน้าเลยค่ะ ข้างหน้ามันสิเป็นจังซี่เนาะ ข้างหน้ามันสิเป็นจังซี่ เฮาตัดตรงเลยค่ะพี่น้อง ระวังแน่ล่ะ ระวังเด็กน้อยลาวหันเนาะ บ่แม่นว่าเฮาตัดแบบสนิทเด้ เฮาต้องเบิ่งว่าเด็กน้อยสิหันบ่หัน คันหันเฮาต้องฟ้าวเอาแบตเตอเลียนออกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันใกล้ตาบ่ได้เด้ เด็กน้อยเฮาเผลอบ่ได้ บาดนี้ยกเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ยกตัดตรงเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดตรงเลยเนาะ ยกขึ้นเฮาสิตัดตรงพี่น้อง ตัดปลายนิดเดียวนะคะ เฮาอย่าออกหลายค่ะ ทั่วหัวเลยนะพี่น้อง ยกแบบนี้ทั่วหัวเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเฮาหวีมาเบิ่งบัด เห็นบ่ คันมันตรงกันหลายเฮายกพี่น้องยก เฮาอย่าให้ตรงกันหลายค่ะ มันคือกะลาครอบเนาะ เฮาบ่ให้มันตรงกันเลยค่ะพี่น้อง เฮาสิให้เลื่อนล้ำอยู่นิดนึง
ครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
มองหน้า
ผมแต่งตัวไวอยู่ ถอดแว่น ถอดแว่น
ถอดแว่นเนี่ย ขับรถตากแดดบ่อยเลย
แว่น
รู้ข่าวยังเนี่ย
นี่ค่ะ
ยังไม่รู้ข่าวใช่ไหม
ข้างๆ นี่ซอยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กรรไกรฟันปลาซอยค่ะ
กดเข้าไปเบิ่ง
นี่ นี่ค่ะ ซอย ซอยรอบขอบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ
ไปแล้ว
ซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยขอบค่ะ
โอ้ย มดแดงน้อยก็ได้
เออ มดแดงน้อย
ไลฟ์สดพร้อมหมดเลย
แม่นแม่น
โอ้ย
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวบอกซื่อๆ แล้ว
ซอยนี่ค่ะ
ภาระแต่ละคนต่างกัน ไปภาระไปไปมือสุดท้ายเอา
หม่องนี้เอาออกน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ
ใส่ชีวิตทุลักทุเลเกิน
นี่ค่ะ
ไม่ แต่เจ้าบ่มีเมียบ่มีลูก เจ้าก็สิบ่แม่น
เอาเก็บหม่องนี้บัดพี่น้อง เก็บหม่องนี้เนาะ สิเก็บให้เบิ่งเด้อ กินมุมนี้ก็ได้ หรือมุมนี้ก็ได้ มุมใดมุมหนึ่งเนาะพี่น้อง อย่าไปกินเต็มหน้าเด้อค่ะ
เอาก็เสียงดัง
นี่ค่ะ เห็นบ่คะ นี่เด้อ นี่ นี่ค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ สิมาแบบนี้ รองทรงนักเรียนค่ะ ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่ถูกอกถูกใจเบิดทุกคนเนาะ ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ สิมามุมนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งเลย ราจาเก่งเลย โกนหนวดไหมลูก โกนหนวดไหม โกนหนวดด้วย เอาไม่โกน เด็กไม่โกนหนวดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ